ในทุกข้อเสียย่อมมีข้อดี การมองลึกสู่ธรรมชาติของชีวิต ประโยคที่ว่า ในทุกข้อเสียย่อมมีข้อดี สะท้อนสัจธรรมอันละเอียดอ่อนของชีวิต นั่นคือ การมองเห็นคุณค่า และโอกาสที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ที่เราอาจตีความว่าเป็นปัญหา ความไม่สมบูรณ์ หรือความล้มเหลว สิ่งที่ดูเป็นข้อเสียในเบื้องแรก อาจกลายเป็นรากฐานของการเติบโตครั้งใหญ่ได้ หากเรามองให้ลึกพอ เมื่อเผชิญความผิดหวัง ความล้มเหลวในการงานหรือการเรียน เราอาจรู้สึกหมดหวัง แต่หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ความผิดพลาดนั้นอาจเป็นบทเรียนราคาแพงที่มอบความเข้าใจใหม่ เปิดเส้นทางใหม่ หรือทำให้เราพัฒนาตนเองอย่างที่ความสำเร็จล้วนๆ ไม่เคยทำได้ เช่นเดียวกัน การเจ็บป่วย หรือการสูญเสียคนที่รัก อาจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผลักให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต ความเปราะบางของมนุษย์ และความสำคัญของความรักที่เรามอบต่อกัน ข้อเสียจึงไม่ใช่เพียงสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่คือพื้นที่ของการค้นพบ และแรงผลักดันให้เราเติบโตลึกซึ้งยิ่งขึ้น หนึ่ง ความเป็นคู่ที่หลีกไม่พ้น โลกดำรงอยู่ภายใต้ความเป็นคู่ ร้อน เย็น สว่าง มืด สุข ทุกข์ ข้อดี ข้อเสีย ความเป็นคู่เหล่านี้ไม่ได้อยู่แยกขาดจากกัน แต่เป็นสองด้านของโครงสร้างเดียวกัน คล้ายสัญลักษณ์หยิน หยาง ที่ในด้านมืดมีจุดของแสง และในแสงก็มีเงาแฝงอยู่ เรารู้จักความสุข เพราะเคยสัมผัสความทุกข์ เรารู้จักสิ่งที่ดี เพราะเคยพบสิ่งที่ไม่ดี และข้อดีที่ไม่เคยมีข้อเสียอยู่เคียงข้าง คือเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ดังนั้น ข้อดีและข้อเสียจึงเป็นแก่นของประสบการณ์ ไม่ใช่สิ่งตรงข้ามที่ต้องกำจัด แต่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ชีวิตมีมิติและความหมาย สอง ความพอดีไม่ใช่ค่าเฉลี่ย แต่คือภาวะรู้เท่าทัน คำว่า ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่ได้หมายถึงการหาค่ากลางอย่างคณิตศาสตร์ แต่หมายถึง ภาวะของจิตที่รู้เท่าทันความสมดุลในแต่ละขณะ สิ่งที่พอดีสำหรับคนหนึ่ง อาจมากเกินไปสำหรับอีกคน สิ่งที่พอดีในวันนี้อาจไม่ใช่ความพอดีในวันหน้า ความพอดีจึงเป็นศิลปะของการรับรู้ตนเองในปัจจุบัน ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้เหมือนกันกับทุกคน การมีปัญญาคือรู้ว่า เมื่อใดควรผลักดันตนเอง และเมื่อใดควรถอยเพื่อพัก เมื่อใดควรยอมรับ เมื่อใดควรเปลี่ยนแปลง สาม. การเติบโตเกิดจากแรงดึงสองด้าน ตามแนวคิดไดอะเล็กติกของเฮเกล ความจริงบ่มเพาะขึ้นจากความขัดแย้งสองด้านที่ผลักดันกัน สิ่งหนึ่ง ข้อดี ปฏิเสธของมัน ข้อเสีย การสังเคราะห์คือความเข้าใจใหม่ที่สูงกว่า ข้อดีทำให้เราเดินไปข้างหน้า ข้อเสียทำให้เราไตร่ตรองตนเอง การเติบโตจึงเกิดจากแรงผลักและแรงต้านร่วมกัน ไม่ใช่เพียงด้านใดด้านหนึ่ง หากชีวิตมีแต่ข้อดีจะไร้ความท้าทาย หากมีแต่ข้อเสียก็จะไร้ความหวัง แต่การผสมผสานของทั้งสองทำให้มนุษย์เติบโตอย่างมีความหมาย ข้อเสียจึงกลายเป็นปุ๋ยของชีวิตที่หล่อเลี้ยงพลังภายในให้แข็งแรงขึ้น สี่. การตีความคือสิ่งที่ให้ความหมายแก่ข้อดี ข้อเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นอาจมีสภาพเป็นกลาง แต่ความหมายของมันถูกสร้างขึ้นผ่านการตีความของมนุษย์ ความโดดเดี่ยวอาจเป็นความทุกข์ หรืออาจเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์ ความผิดพลาดอาจเป็นจุดจบ หรืออาจเป็นครูผู้ประเสริฐที่สุด ความสูญเสียอาจเป็นความมืด หรืออาจเป็นประตูเข้าสู่การตระหนักรู้ที่ลึกขึ้น ดังคำสอนเซนว่า สิ่งต่างๆไม่ดีหรือร้าย ความคิดของเราต่างหากที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้น เราไม่ได้ควบคุมเหตุการณ์เสมอไป แต่เราควบคุมการมองเห็นเหตุการณ์นั้นได้เสมอ ห้า. การยอมรับความไม่สมบูรณ์ คือเส้นทางสู่เสรีภาพ หลายคนแสวงหาชีวิตที่มีแต่ข้อดี ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของความยึดติด หลายคนหลีกหนีข้อเสีย ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว แท้จริงแล้ว ความสมบูรณ์แบบเป็นเพียงมายา และข้อเสียไม่ใช่ข้อผิดพลาดของจักรวาล แต่คือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เมื่อเรายอมรับว่า ข้อเสียคือธรรมชาติไม่ใช่ศัตรู เราจะไม่ดิ้นรนต่อสู้กับโลกอย่างบอบช้ำ แต่จะดำเนินชีวิตอย่างเข้าใจ อ่อนโยนและเป็นอิสระยิ่งขึ้น เสรีภาพที่แท้จริง เริ่มต้นจากการไม่เรียกร้องให้โลกปราศจากข้อเสีย แต่เรียกร้องให้ใจเราเปิดกว้างพอที่จะอยู่กับมันได้ หก. สรุปเชิงปรัชญา ประโยค ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป คือหัวใจของสัจธรรมสำคัญสามประการ หนึ่ง. โลกดำรงอยู่ผ่านคู่ตรงข้าม ไม่มีแสงปราศจากเงา ไม่มีข้อดีที่ไร้ข้อเสีย สอง. ความพอดีคือภาวะของปัญญา มันขึ้นอยู่กับการรู้ตัว ไม่ใช่ตัวเลขหรือกฎตายตัว สาม. การเติบโตเกิดจากการโอบรับประสบการณ์ทั้งสองด้าน ความไม่สมบูรณ์คือครู ความไม่แน่นอนคือเส้นทาง เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ชีวิตจะไม่ใช่การแสวงหาความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการดำรงอยู่ในจังหวะที่สอดคล้องกับตัวเราในทุกช่วงของเวลา